มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คืบหน้าล่าสุดวัคซีนโมเดอร์นา ซิลิคยืนยันถึงไทย พฤศจิกายนนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกสิบสี่ แถลงการจากซิลิคฟาร์มา ความคืบหน้าของการส่งมอบวัคซีนโควิด สิบเก้า โมเดอร์นาให้แก่ประเทศไทยนะคะ แซด พี Therapeutic หน่วยธุรกิจภายใต้ซิลิคฟาร์มา พันธมิตรของธุรกิจอย่างเป็นทางการของโมเดอร์นาในประเทศไทย ขอแจ้งให้ทราบว่าตามกำหนดการล่าสุด ได้รับการยืนยันจากโมเดอร์นาวัคซีนโควิด สิบเก้า โมเดอร์นาจำนวน ห้าแสนหกหมื่น โดส จะจัดส่งถึงประเทศไทยภายในไม่เกินวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยบริษัทได้เตรียมความพร้อมในทุกๆด้าน เพื่อรองรับการขนส่งและการกระจายวัคซีนทันทีที่วัคซีนมาถึงประเทศไทย บริษัทยังคงยืนยันตามที่ได้รับการยืนยันจากโมเดอร์นาว่า จะสามารถส่งมอบวัคซีนโควิด สิบเก้า โมเดอร์นารวมทั้งสิ้น หนึ่งจุดเก้า ล้านโดส ให้กับประเทศไทยภายในไตรมาสที่ สี่ ปี สองห้าหกสี่ สำหรับวัคซีนส่วนที่เหลืออีกจำนวน หกจุดแปด ล้านโดส ซึ่งได้ลงนามในสัญญาการจัดหาวัคซีนองค์การเภสัชกรรมไปแล้วนั้น คาดว่ายังคงสามารถส่งมอบได้ในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้มั่นใจได้ว่าการส่งมอบวัคซีนที่เพียงพอให้แก่ประเทศไทยจะเป็นไปอย่างต่อเนื่อง แซด พี Therapeutic ยังได้ยื่นเอกสารเพื่อขอขึ้นทะเบียนแหล่งผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า โมเดอร์นา ในประเทศสหรัฐอเมริกาต่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่า อย เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกสี่ เพื่อเป็นแหล่งผลิตสนับสนุนเพิ่มเติม ขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา โดยบริษัทกำลังทำงานอย่างใกล้ชิดกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เพื่อให้การขอขึ้นทะเบียนแหล่งผลิตเพิ่มเติม เป็นไปอย่างราบรื่น และจะเรียนให้ทุกท่านทราบอีกครั้งเมื่อมีความคืบหน้าของการดำเนินการดังกล่าว อย่างไรก็ตามนะคะ แซด พี Therapeutic ยังคงยึดมั่นในการสนับสนุน หน่วยงานภาครัฐของประเทศไทย เพื่อให้บรรลุการฉีดวัคซีนแก่ประชาชน ตามเป้าหมายของประเทศด้วยการเพิ่มทางเลือก ในการเข้าถึงวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้แก่ประชาชนชาวไทย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ